ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ในนามของส่องทางธรรมแล้วก็ Bangkok Dawah Team Thailand นะครับก็มาทำกิจกรรมนะครับที่มีชื่อว่า World Dawah Mission ครับปี 2016 ครับก็แรกเริ่มเดิมทีนะฮะกิจกรรมนี้นะได้ เป็นการกิจกรรมร่วมนะมีผู้ริเริ่มอยู่ที่เรียกว่ากลุ่ม IERA นะครับที่ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยได้อะไรว่าเชิญชวนนะฮะให้ กลุ่มเคลื่อนไหวดาอีต่างๆ ได้ออกมาทำกิจกรรมนี้นะเป็นประจำนะฮะเริ่มตั้งแต่ปี 2014 นะครับก็เป็นกิจกรรมระดับโลกเหมือนกันใน ที่มีชื่อว่านะครับWhat is your goal นะครับก็เป็นแคมเปญหนึ่งซึ่งทำตั้งแต่ปี 2014 นะฮะก็เป็นการออกมาเชิญชวนดาวะเรียกร้องให้สอดคล้องกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงนั้นก็เป็นฟุตบอลโลกหรือโอลิมปิกที่ประเทศอังกฤษครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นปี 2015 นะครับในหัวข้อเรื่อง
Who do you love?
Who Do You Love นะครับ
คือตอนนั้นจะมีกระแสที่ว่าฝรั่งเศสมีการโจมตีท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทางทีมงานอัลเอล่าเขาเลยมีการแบบว่าส่งเสริมให้เรา ได้บอกรักท่านนบีโดยไปถามคนอื่นว่ารู้จักท่านนบีมูฮัมมัดไหมคุณรักใครใครคือคนที่คุณรัก อะไรเงี้ยครับเพื่อให้เขาได้รู้จักว่าใครคือคนที่คุณรักในมุมมองของเราและมุมมองของเขา
ในส่วนของปีล่าสุดนี้ 2016 ก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรที่บราซิลนะครับ ซึ่งเราในฐานะผู้ศรัทธาเนี่ยเราก็ใช้โอกาสนี้เราไม่ได้สวนกระแสนะครับ แต่เราใช้โอกาสเนี้ย มาเป็นจุดที่หยิบยกมาพูดคุยกับ เพื่อนๆต่างศาสนิก ให้เขาได้มาฉุกคิดว่าจริง ๆ แล้วหรือชีวิตมันเป็นเพียงแค่เกมนะครับ เกมตัวนี้ก็คือเกมกีฬาโอลิมปิกที่เราพูดถึงได้ และจริง ๆ แล้วเกมนี้มันก็มีเกมอื่น ๆ อีกมากมายที่มาดึงเวลาที่มีประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคนได้หายไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขาให้เขาได้กลับมาคิดว่าเขาใช้เวลาอย่างมีประโยชน์แล้วหรือยังจากที่ผู้สร้างได้ให้เรามาประมาณนี้ครับ
ก็คือหัวใจของกิจกรรมครั้งนี้คือว่าเราแผ่ขยายหรือแจ้งข่าวดีนะให้กับผู้คนทั่วไปนะทั้งที่ศรัทธาและไม่ศรัทธาโดยเฉพาะผู้ไม่ศรัทธาเนี่ยแหละแจ้งให้เขาทราบว่าพระเจ้าคือใครแล้วก็เขา สัจธรรมดังกล่าวนี้มันเป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าได้อะไรครับได้ กล่าวไว้ใน คัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองซึ่ง มนุษย์ทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่าเขา ใครคือพระเจ้าของเขานะเราก็มาบอกมาทบทวนให้เขารู้ว่าเขา ต้องสักการะใครใครพระเจ้าของเขาครับ
จริงๆแล้วสำหรับเราเนี่ยเราประกาศออกไปแม้เพียงหนึ่งอายะให้เขาได้รับรู้ และอินชาอัลลอฮ์ถ้าเกิดอัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์แก่เขานะครับก็ ALHAMDULILLAH ก็เป็นเรื่องที่ดีกับตัวเขาเองสำหรับเราเราทำหน้าที่ของเราวันนี้คือการ
ได้พูด
ประกาศได้พูดอิสลามออกไปให้เขาได้รับรู้ เท่านั้นก็เป็นเรื่องที่เพียงพอแล้วนะครับ
วันนี้เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับให้เขาหรือว่าไปคือวันนี้พวกผมทุกคนไม่ได้ตั้งใจให้เขารับอิสลามวันนี้เลยเพราะว่าวันนี้หลายๆคนในสถานการณ์เมืองประเทศไทยครับ ผมคิดว่าเขายังมีมุมมองของเขาที่ว่าเกี่ยวกับอิสลามอีกแบบนึงแต่วันนี้เราจะมาด้วยมารยาทที่ดีเพื่อให้เขาได้รู้จักอิสลามและเขาได้กลับไปคิดว่าวันนี้หรือชีวิตคุณมันเป็นแค่เกม เส้นชัยของนักโอลิมปิกคือเหรียญทองแต่เส้นชัยของเราคือที่ไหนอะไรเงี้ยครับเพื่อบางทีให้เขาได้มาหยุดคิดได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเราสุดท้ายเราก็คือมาทำตามสุนนะของท่านนบีนั่นเองทำตามให้สอดคล้องกับคำสอนของท่านนบีครับการสัจธรรมบนหน้าแผ่นดินเป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาทุกคนครับ